คือจริงๆ เราได้แรงบันดาลใจมาจากอ่าซีรีส์ใน Netflix นะครับ เรื่อง Squid Game นะครับ
โอ้ยอย่าเบียดผมดิฟังก่อนว่าใครโดนไอ้พากูไปด้วยเลย
ทำไมโดนอ่ะอ้าวโอ้โอ้โหเดี๋ยวกันนะ
เขี่ยวมา รูหูอะรู ในรูหูไม่หัว โทรเต้นก่อนไปไปดูฝั่งนี้ น่ารักไหมคิดว่าตัวเองอายุเท่าไหร่อ่ะหกขวบหรือไงโอ้โห
สวัสดีค
สวัสดีคร
รับผั
บโอเค
ม ขอต้อนรับเข้าสู่สควิดเกม
เน่นะครับผมนี่คืออ่าซีรีส์ที่เป็นแรงบันดาลใจของเราใน EP นี้เลยนะฮะใครยังไม่ได้ดู
ครับผม
ไปดูซะนะครับ ไม่งั้นคุณจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่องอ่ะไหนอธิบายหน่อยมันมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรนี่มันคืออะไรครับ คุณโปรดิวเซอร์ของเรา
โอเค คือจริงๆ เราได้แรงบันดาลใจมาจากอ่าซีรีส์ใน Netflix นะครับ เรื่อง Squid Game นะครับ
ครับผม
แล้วก็ในตอนแรกๆ เนี่ยเขาจะมีเล่นเกมหนึ่งคือเกม A E I O U
อ่า
อ่า A E I O U เนี่ยคือในหนังเนี่ยคือเขาจะวิ่งแล้วมีหุ่นยนต์ แล้วหันไปปุ๊บทุกคนต้องนิ่ง ถ้าไม่นิ่งปุ๊บก็โดนยิงเก็บตาย
อ่า อ่าอ่าก็จะแพ้ไป
นะครับเป้าหมายก็คือเส้นชัยอ่าของเราคล้ายๆกัน
ครับผม
แต่เนื่องจากเราพื้นที่มันแคบ เราก็เลยสร้างเส้นขึ้นมา
ครับผม อืม
โดยเดินเท้าต่อเท้านะครับ
อย่างนี้
ผู้เล่นต้องเดินตามเส้นเท้าต่อเท้า
อ่า
ระหว่างนั้นทีมงานจะเปิดเพลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะ
แล้วหากเพลงดับเนี่ยผู้เล่นจะต้องหยุดและเท้าทั้งสองข้างเนี่ยต้องอยู่บนเส้น หากล้มหรือเท้าไม่อยู่บนเส้น จะโดนผู้คุมเอาแป้งเย็นไปแปะนะครับแปะหน้านะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วมีผู้คุมด้วย
อืม
หากอยู่ในช่องสามเหลี่ยมต้องยกขาหนึ่งข้าง
อ่า
อ่าอยู่ด้วยเท้าเดียวนะ ถ้าอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมลงสองเท้าได้
ให้ยกขาสองข้าง
อืม
วงกลมเนี่ยคือเส้นชัยนะครับ ใครถึงวงกลมก่อนเป็นผู้ชนะผู้แพ้ดื่มน้ำอมฤตหนึ่งแก้ว
ครับผม โอ้โหเอา
เออมาแล้ว
เอามาลิตจะไม่หมดอีก
แข่งสามในสอง
เอ้ย
สองในสามสิตาบ้าเออ
สองในสาม
มาสามในสองอะไรล่ะ
โอเค มาพร้อม
ครับ
ห้าสี่สามสองไป
บาย
เอ้ย
เจน
อะไรอะอะไรอะ
โดนเลยขยับเขาต้องนิ่งๆ
สามมาเลยสามมาเลยชิว Blackpink in your area โอ้ยไม่ใช่
โอ้โห
พร้อมครับ
นี่คือเกมที่โดนลงโทษไวที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา นะครับผม
มาแล้วเหรอ
อ๋อ เกมนี้สควิตไม่ได้เงียบนะครับ
มึงมาเดินเบียดประตูแบบกูก็มีแค่ยืนก็จะหลบแล้ว ไอ้นี่ไอ้นี่ยังไงวะเนี่ย
โดนด้วยเหรอ โอ้ ยมึงทำไมไม่ทำแบบเขา มา
เอาสองเท้า
อ๋อ มันต้องพักอันนี้ใช่ปะโอ้ยอย่าเบียดผมดิ
ขยับก็คือตายเลย โดนเลย
อ้าวชี้หาย แบ็คพิง
อืม
อ๋อ ถ้าอย่างนี้ก็คือไม่เป็นไร
เตะเตะพี่พี่เจก็โดน
มาต่อ
อืม
เดี๋ยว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 เหลือหมวกให้กูเทปหน้าด้วยอื้อหือ
โอ้ ไอ้ผู้คุมนี่มันจะลงโทษอย่างเดียวเลย
คืออะไร
ดูขาพี่เจนแม่งนะ
อ่ะอีก
เดี๋ยวนี่มึงไม่ได้กดเพลงแล้วเนี่ย ฮะ มึงกดหยุดแล้วเนี่ยเอาไม่
โอ้ยคนละไม่ถึงเก้าเอ้ยพี่ไผ่ชนะ
พี่เจนโดนไปหนึ่ง <laughs> กระบวนท่านะครับต้องดื่มน้ำอมฤตเติมพลัง
ครับผม
นะครับ เราจะได้มีพลังไปสู้ต่อไปในรอบที่สองนะครับนี่ผมต้องมาเช็ดแว่น
อืม
เออ
อือ
เอ้ยจะได้มีพลัง
รอบแรกเนี่ยผมอาจจะพลาดไป เพราะว่า
ได้
ผมเนี่ยไปเสียจังหวะช่วงการส่งตัว
อ๋อ
มันหยุดไม่ทันไง เพราะมันโดนไอ้นี่เบียด
นี่ไง เราก็เลยลองสลับให้ดูเออ
อ่าเพื่อให้ได้เป็นความแฟร์
เออ ได้เลย
เอามา
ไป
โอ้ย เดี๋ยวนะอือหือ
เดี๋ยวกันเหรอ
อ้าวโดนเหมือนกันแล้ว
กูกูว่า
ไหนว่าริมประตูมันเสียเปรียบไง
เดี๋ยวกันนะจานครับ ผู้คุมแม่กล่องแป้งใส่แมส
ครับผม
เย็นยันปากมามา
พี่ไผ่ฟาวล์ด้วยต้องยกสองมา
อ้าวไอ้ฟาวโดน
มันค้างนานอ่ะรีบต่อดิ ไม่มีใครผิดก็ต่อไปดิ โอ้ย
เอ้ยกูไม่ได้ฟังเมื่อกี้มัน
เท้าไม่ลงแต่ตัวอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ดุกดิกเหรออย่างงี้ไม่เรียกดุกดิกเหรอ
ดุกดิก
เออ
มันดุกดิกโอ้
เออ
ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวล้างทีเดียว
เอามาแล้วเหรอ
พี่ไผ่โดนด้วย
อาจารย์ โดนด้วยเหรอ
โอ้โห
อะไรวะ
มันไปชี้นำมันให้มันคาคอ
จริงใส่เสื้อเราอะดีสุด
อุ๊ย
เลิกใส่แว่นแล้วด้วย
ขยับไว้
มึงเอายาวๆหน่อยดิ
ไอ้นี่มันไอ้นี่ยืนยังไงวะไอ้นี่ไอ้สี่เหลี่ยมที่ยืนฮะ
ยืนได้สองเท้า ยืนสองเท้าได้
เออเดี๋ยว
เออ
เออ
โอ้โหอ่ะโดนอีกแล้ว
เท้าไม่อยู่ในเส้น
โอ้โหมันรู้ด้วยนะว่าข้างไหนกูรับกล้อง
ไม่กล้าก้าวเลยเห็นไหม
นี่
เฮ้ย เดี๋ยวนี่มึงฟังเขาก่อน
ขาหลุด
มึงดูก่อนฟังก่อนว่าใครโดนไอ้พากูไปด้วยเลย
เอ็น
สงกรานต์ที่ผ่านมามึงไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมเนี่ย
เฮ้
อ้าว
ย พี่ไผ่เหยียบก่อน
อ้าวเอามามาโอ้ยนี่ก็พร้อมเสิร์ฟจริง welcome drink
ตาลงผีชีพสบายสบายโอ้มีพลัง หวานเป็นลม
ผมเป็นอ้วกเบื่อ
ครับผม ผมว่าเลนอะไม่เกี่ยวกันแล้วล่ะ
เกี่ยวที่ผู้คุมด้วยแหละจริง
ครับผม
เลนมันไม่เกี่ยวกันนะสลับเดี๋ยวกันนะ
น่าจะ
สลับพวกกูได้ อย่าสลับมันสองคนจริง
มาเราสุดท้ายพร้อม
ไป
มาแล้วเหรอ โอ้ย เข็ดแล้ว
ยังไงเราจะมีความคล่องขึ้น
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบ
ทำไมโดนอ่ะอ้าวโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าไปเกิน
ฮะ
เอาเขี่ยวมา รูหูอ่ะรูหู ในรูหูไม่ใช่หัว
เอาไปช่วยพี่เขา
โอเค
ไม่ต้องช่วย ไม่ต้องช่วยครับ
ไป
เออ
เดี๋ยวผมเล่นเครื่องโอเคขาเดียวก็ได้นี่เป็นไง
อ่ะ
อ้าวเชี่ย
กูสาหันหูซ้ายรับกล้อง
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 มาเลยอืมไม่ลำบากเท่าเข้าตาเลยแล้วเร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง
เอาเปิดซี่มาโถ
สองเท้า พี่ไผ่โดน
ชิบหาย
พี่เจนโดนด้วย สองเท้าอยู่บนเส้น
เอามาเถอะเอามาเถอะเอาแว่นเดียวพออื้อหื
อืม
อเข้าคอ
อืมอืม
อยู่ตรงเลี้ยวแล้ว ชิบหายเข้าขาเดียว กูกำลังจะก้าวอีกขาเลยไง
ไม่ทันแล้ว
อืมมาทั่วเลยไม่มีไม่มีพื้นที่ให้ทำอย่างอื่นแล้ว เอามา
อื้อหือแล้วกำลังจะลงขานี้มาเถอะอืมอ่ะโอเค
สองเท้าอยู่บนเส้น
ไว้ ไว้
เอาเหรอ ห้ามค้างลอยเหรอ
ก็ต้องเอาขาลงไง
ไม่ได้
ก็มันหยุดพอดีจังหวะหยุดเพลงอ่ะ
ก็โดนไง ก็โดนไง
มันมัน
อะไรกันอะไรอะไรอีก อะไรอ่ะเอ๊ะ
เท้าอยู่ในกรอบต้องอยู่สองเท้า
ใช่
อ๋อ ต้องอยู่ในกรอบ
มาเดี๋ยวมาจบเกมกันเถอะ
อื้อหือโดนอีกแล้วมึงไม่ต้องโทษแล้วล่ะ ถ้ามึงทำกับกูขนาดเนี้ย
โอ้โหไป
เป็นใครแม่กูยังไม่ทาแป้งให้กูเยอะขนาดนี้เลย เอออืมอันนั้นอันนั้นอันนั้นมีใครอ่ะอ่ะมึงเดินเข้าไปเลย กูไม่ทันอยู่แล้วกูไม่ฝืนแล้วเอามาจะถึงแล้วนะ
พี่ไผ่ชนะ
เอ๊
พี่เจใส่แมสใส่แมสใส่แมสซ่อน
ฮะ แมสในแมสอืม
แต่ผมว่าเมื่อเราเป็นผู้เล่นแล้วอ่ะ เราต้องรู้จักเป็นผู้คุมกฎที่ดี แล้วก็เอาผู้คุมกฎอะไปเป็นผู้เล่นที่ดีด้วย
อ้า
อ่า
วอ้า วอ้าว
ได้เล
คุณผู้ชมครับใครถูกใจนะครับผม
ย
คอนเทนต์ในวันนี้ คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยนะครับผม
ได้เลย มา พร้อม
สามสองไป
ไป
อันแน่ไอ้สองคนนี้มันใช่ย่อย
เออ
เฮ้ย เอ
ประสบการณ์มันมี
อ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยออก
เรียกเนี่ยไป
ไหน นู่น พี่เจนไป
โกนโกน
อ้าวเรียบร้อยมา
เออ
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 จะได้แก่เสมอกันไง จะได้แบบว่า เออ ไม่ไม่โกรธกันรุ่นเดียวกันเล่นกันได้
เอออ้าวเดี๋ยวน้องบอกพูดเองนะ
เออ
อ้าวโดนโดนอยู่ในสามเหลี่ยมแล้วเท้าเดียวดิ
โอ้
ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้
ย
ฮะ ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ว่าต่อ
โอ้โห
อ่ะ ขาลอยขาลอยขาลอย
โอ้ โห โอ้โห
ได้ แน่
นี่
ไขว้ขาไขว้ขาได้ยังไง นี่
อ้าวโอ้โหเจอแป้งไปเซเลยพ่อหนุ่ม
อ้าวขาลอยขาลอย
โอ้โห
ขาลอยขาลอย
โหกดเราเป๊ะเลยนะคราวเนี้ย
เอ๊ะเป็นผู้คุมกฎนี่มันมันเองเอ้ยได้โอเคเดี๋ยวได้อยู่ เออ
เออ
นั่นไหนขาบอกว่าอย่าขาลอย เอาขาลง
อ่า
อ่าได้เออโอเค <laughs> ดูออกนอกเส้นเอา
ต้องสองเท้า
ต้องอยู่อย่างนี้เหรออ่า
เออ
อ่า
อ่าสองเท่านะอ่าสอง
เฮ้ยมันมีย้อนด้วย
อ่ามันมันมันย้อนเข้าใจไหมมันย้อน
ขยับ
มันย้อนมันก้าวไปแล้ว แหมมีก้าวไกลด้วยไม่ไม่ต่อเท้าด้วยอ้าวเนี่ยขาลอยอีกแล้ว ขาลอยอีกแล้ว มันติดกระต่ายขาเดียวแล้วไงอีกเกือบเกือบขาเกือบเกือบขาลอย เออ
เฮ้ยจะชนะแล้ว เฮ้ยนิดเดียว เฮ้ย
มึงรีบไปไหนไหนไหนรีบไปไหนไม่รอเพื่อนเลย
เอ้ย ไอ้นี่ก็ไปแกล้ง
รอเพื่อนหน่อยเพื่อนยังไม่ทันไปไหนเลยเนี่ย
เฮ้ย
อันไหนอันไหน
อ้าว
อ่ะรอไว้
เออรอไว้มันรอเพื่อนมันเออเอ๊ะดีใจด้วย
อ่า อ่ะขอบคุณน้องสองคนด้วยนะครับฟิล์มโฟนนะ
สนุกสนุกสนุกมาก thank you มาก thank you มาก
เออนะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้คือเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราลงโทษน้อยๆ เพราะว่าสงสารน้อง
ใช่
เออครับผมใครชอบเกมสนุกสนุกๆแบบนี้นะครับผมอยากลองแบบว่าอุ้ยถ้าเป็นในซีรีส์นี่คือ
อ่าเออ
ถือว่าโหดโหดกว่านี้เยอะ
ใช
ถึง่ชีวิตเลย คอมเมนต์กันเข้ามานะครับบอกพวกเราเข้ามานะครับผมเราจะได้ทำเกมสนุกสนุกๆแบบนี้
โอเค ใช่ครับ
ให้คุณได้ดูกันในสุดพลัง
ปังพิดา
ระเบิดภูเขาเผาป๋องแป้ง
ครับผมวันนี้เผาแน่นอนครับผมโอเคเอาเจอกันใหม่พีหน้าครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ